ปัจจัยความเสี่ยงที่ส่งผลต่อประสิทธิภาพด้านการเงินและบัญชีของลูกค้าที่มาใช้บริการด้านการเงินธนาคารกรุงไทยสาขาขุนทะเล จังหวัดสุราษฎร์ธานี ส่วนที่ 1 ข้อมูลทั่วไปของสถานประกอบการ ชื่อและที่ตั้งของสถานประกอบการธนาคารกรุงไทย สาขาขุนทะเล ตั้งอยู่ที่ 49/6 หมู่ที่ 1 ตำบลขุนทะเล อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ประวัติขององค์กร ธนาคารกรุงไทย สาขาขุนทะเล ตั้งอยู่ที่เทศบาลสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี ธุรกิจนี้อยู่ในหมวดหมู่อุตสาหกรรมการเงินอื่น ๆ มีส่วนร่วมในบริการทางการเงิน ประเภทธุรกิจ กิจกรรมเสริมสำหรับกิจกรรมด้านบริการทางการเงินอื่น ๆ การเป็นตัวกลางทางการเงิน ประวัติของธนาคารกรุงไทย บริษัท ธนาคารกรุงไทย จำกัด เป็นเครือข่ายของธนาคารกรุงไทย จำกัด มหาชน จัดตั้งเมื่อ 9 เมษายน พ.ศ. 239 เดิมใช้ชื่อว่าบริษัทกรุงไทย จำกัด เพื่อให้บริการทางด้านการเงินกฎหมายกับธนาคารกรุงไทย จำกัด รวมถึงบริษัทในเครือและหน่วยงานอื่น ๆ ของภาครัฐ ได้จดทะเบียนทุนจำกัด 30 ล้าน โดยมีธนาคารกรุงไทย จำกัด มหาชน ถือหุ้น 100% มีสถานะเป็นรัฐวิสาหกิจภายใต้การดูแลกระทรวงการคลัง การที่บริษัทกรุงไทย จำกัด มีสถานะเป็นรัฐวิสาหกิจมีผลทำให้บริษัทอยู่ภายใต้การควบคุมที่ชัดเจน และอยู่ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดของคณะกรรมการที่บริษัทประกอบไปด้วย คุณวุฒิในสาขาต่างๆ ที่มีประสบการณ์หลากหลายทั้งในด้านกฎหมายและการบริหารรัฐวิสาหกิจหรือธุรกิจขนาดใหญ่ และเปิดดำเนินการตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2539 จนถึงปัจจุบัน รากฐานแห่งความมั่นคง เยาวราชคือถนนสายเศรษฐกิจสำคัญ นับตั้งแต่ถนนเส้นนี้ถูกสร้างขึ้นมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวถนนแห่งนี้เป็นที่ตั้งของชุมชนชาวจีน และตามตำราภูมิศาสตร์พยากรณ์ฮวงจุ้ยก็ได้บอกถนนสายนี้คือทำเลมังกร ดังนั้นธนาคารหลายแห่งจึงถือกำเนิดเป็นถนนสายเศรษฐกิจเส้นนี้ ธนาคารกรุงไทยเริ่มดำเนินการ 2509 ก่อตั้งที่ธนาคารกรุงไทย จำกัด สาขาแรก โดยรวมทั้งสองธนาคารที่รัฐบาลเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในขณะนั้น ได้แก่ ธนาคารเศรษฐกิจ จำกัด ธนาคารมณฑล จำกัด สำนักตั้งอยู่บนถนนเยาวราชสายเศรษฐกิจจำกัดสำคัญในขณะนั้น ทั้งนี้เพื่อให้มีฐานะทางการเงินที่มั่นคง สามารถคุ้มครองผู้ฝากเงินและลูกค้าได้กว้างขวางและมีบทบาทช่วยพัฒนาเศรษฐกิจประเทศไทยได้มากยิ่งขึ้นด้วย ตราสัญลักษณ์วิสัยทัศน์กรุงไทยก้าวไกลไปกับคุณมุ่งมั่นดูแล พัฒนาศักยภาพบุคลากรเพื่อสนับสนุนการเติบโตและมั่งคั่งแก่ลูกค้า คุณภาพที่ดีขึ้นแก่สังคมและสิ่งแวดล้อม และสร้างสรรค์ผลตอบแทนที่ดีอย่างยั่งยืนแก่ผู้ถือหุ้น พันธกิจ ดูแลและพัฒนาศักยภาพของบุคลากรและระบบงานให้บริการและคำแนะนำที่มีคุณภาพแก่ลูกค้า ต่อเนื่องร่วมพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน และสร้างผลตอบแทนที่ดีขึ้นให้แก่ผู้ถือหุ้น บทที่ 1 ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหาจากวิกฤตเศรษฐกิจของเมืองไทย พ.ศ. 2540 พบว่าสาเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจ สถาบันการเงินหลายแห่งประสบปัญหาในการดำเนินงาน อันเนื่องมาจากทุจริตที่เกิดขึ้นโดยพันธุกรรมของผู้บริหารระดับสูง ปัญหาหนี้เสียทำให้สถาบันการเงินหลายแห่งถูกปิดกิจการ รูปแบบการบริหารจัดการภาครัฐแนวใหม่ที่มีประสิทธิภาพการกำกับดูแลตามมาด้วยความโปร่งใส ณ ปัจจุบันหน่วยงานภาครัฐได้นำการบริหารความเสี่ยงที่ใช้ในองค์กรเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่เกิดขึ้นต่อภาครัฐที่ไม่มุ่งแสวงผลกำไร ดังนั้นวัตถุประสงค์ของผู้บริหารความเสี่ยง เป็นการมุ่งมั่นเน้นการบริหารความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นทำให้ภาครัฐควบคุมความเสี่ยงลดความเสี่ยงอยู่ในระดับที่ยอมรับได้ ความสำคัญของการนำบริหารความเสี่ยงเข้ามาใช้ในการกำกับดูแลดำเนินงาน เพื่อบริหารปัจจัยและควบคุมการทั้งหมดกระบวนการดำเนินงานต่างๆ เพื่อลดสาเหตุของปัจจัยและด้านที่จะก่อให้เกิดความเสียหายระดับความเสี่ยงของขนาดความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในระดับอนาคตที่องค์กรยอมรับได้และควบคุมตรวจสอบได้อย่างเป็นระบบ วัตถุประสงค์ของงานวิจัย 1 เป็นแนวทางในการพัฒนาระบบการบริหารความเสี่ยงของธนาคารกรุงไทยสาขาขุนทะเลจังหวัดสุราษฎร์ธานี 2 เพื่อการศึกษาถึงปัญหาและอุปสรรคของระบบการบริหารความเสี่ยงของธนาคารกรุงไทยสาขาขุนทะเลจังหวัดสุราษฎร์ธานี 3 เพื่อให้ทราบถึงปัจจัยความเสี่ยงที่ส่งผลต่อประสิทธิภาพด้านการเงินและบัญชีของลูกค้าที่มาใช้บริการธนาคารกรุงไทยสาขาขุนทะเลจังหวัดสุราษฎร์ธานี 4 เพื่อศึกษาถึงความสัมพันธ์ของแต่ละปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จของระบบการบริหารความเสี่ยงด้านการเงินการบัญชีของลูกค้าที่มาใช้บริการธนาคารกรุงไทยสาขาขุนทะเลจังหวัดสุราษฎร์ธานี ขอบเขตงานวิจัย 1. ขอบเขตด้านประชากรการวิจัยครั้งนี้ผู้วิจัยมุ่งศึกษาปัจจัยการบัญชีของลูกค้าที่มาใช้บริการธนาคารกรุงไทยสาขาขุนทะเล จังหวัดสุราษฎร์ธานีจำนวน 20 คน ของลูกค้าที่มาใช้บริการธนาคารกรุงไทยสาขาขุนทะเลจังหวัดสุราษฎร์ธานี 2. ขอบเขตด้านเนื้อหาปัจจัยความเสี่ยงที่ส่งผลต่อด้าน การเงินและบัญชีของลูกค้าที่มาใช้บริการธนาคารกรุงไทย สาขาขุนทะเล จังหวัดสุราษฎร์ธานี 3. ขอบเขตด้านสถานที่ สถานที่ใช้งานในการวิจัยครั้งนี้คือธนาคารกรุงไทย สาขาขุนทะเล จังหวัดสุราษฎร์ธานี ข้อ 4 ขอบเขตด้านตัวแปร 4.1 ตัวแปรอิสระได้แก่ ปัจจัยส่วนบุคคลของลูกค้าที่มาใช้บริการธนาคารกรุงไทย สาขาขุนทะเล จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีเพศ อายุ ระดับการศึกษา อาชีพ เงินเดือน และสถานภาพ ปัจจัยความเสี่ยงที่ส่งผลต่อประสิทธิภาพด้านการเงินของลูกค้าที่มาใช้บริการธนาคารกรุงไทย สาขาขุนทะเล ได้แก่ ธุรกรรมทางการเงิน ข้อมูลรายรับรายจ่าย และการจัดเก็บรายได้ 4.2 ตัวแปรตาม ได้แก่ ประสิทธิภาพด้านการปฏิบัติงาน และแนวทางแก้ไขทางด้านการเงินและบัญชีของลูกค้าที่มาใช้บริการธนาคารกรุงไทยสาขาขุนทะเล จังหวัดสุราษฎร์ธานี บทที่ 2 เอกสารงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ในการวิจัยครั้งนี้ผู้วิจัยได้ศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้องเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษา ปัจจัยความเสี่ยงที่มีประสิทธิภาพทางด้านการเงินของลูกค้าที่มาใช้บริการธนาคารกรุงไทยสาขาขุนทะเล จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้แบ่งเนื้อหาออกเป็น 3 ส่วนดังนี้ 1. ข้อมูลทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับธนาคารกรุงไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานี 2. แนวคิดและทฤษฎีกับพฤติกรรมการวางแผนทางการเงิน 3. งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง แนวคิดและทฤษฎี ปัจจัยส่วนบุคคล 1. เพศ 2. อายุ 3. ระดับการศึกษา 4. อาชีพ 5. เงินเดือน 6. สถานภาพ ปัจจัยความเสี่ยงที่ส่งผลต่อประสิทธิภาพด้านการเงินและบัญชีของลูกค้าที่มาใช้บริการทางด้านการเงินของธนาคารกรุงไทยสาขาขุนทะเล 1. ด้านธุรกรรมทางการเงิน 2. ข้อมูลรายรับรายจ่าย 3. การจัดเก็บรายได้ ประสิทธิภาพการปฏิบัติงานและแนวทางแก้ไขด้านการเงินและบัญชีของลูกค้าที่มาใช้บริการธนาคารกรุงไทยสาขาขุนทะเลจังหวัดสุราษฎร์ธานี บทที่ 3 วิธีดำเนินการวิจัย ประชากรกลุ่มตัวอย่าง 1. ประชากร กลุ่มเป้าหมายในการศึกษาวิจัยความเสี่ยงส่งผลต่อประสิทธิภาพด้านการเงินและบัญชีของลูกค้าที่มาใช้บริการธนาคารกรุงไทยสาขาขุนทะเลจังหวัดสุราษฎร์ธานีครั้งนี้ ซึ่งเป็นตัวแทนประชากรที่มีความรู้ความเข้าใจของการเงินและบัญชีเป็นอย่างดี มีประชากรจำนวน 15 คน กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการศึกษาความเสี่ยงที่ส่งผลต่อประสิทธิภาพด้านการเงินและบัญชีของลูกค้าที่มาใช้บริการธนาคารกรุงไทยสาขาขุนทะเลจังหวัดสุราษฎร์ธานีครั้งนี้ มีประชากรจำนวนทั้งหมด 5 คน เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย เครื่องมือที่ใช้คือแบบสอบถามทั้งปลายปิดและปลายเปิด และข้อเสนอแนะ โดยแบ่งออกเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูล เป็นแบบสอบถามเกี่ยวกับปัจจัยและความเสี่ยงที่มีประสิทธิภาพด้านการเงินและบัญชีที่นำมาใช้ในธนาคารกรุงไทย สาขาขุนทะเล จังหวัดสุราษฎร์ธานี การสร้างเครื่องมือวิจัย 1. ศึกษาเอกสารงานวิจัยปัจจัยความเสี่ยงที่มีผลต่อประสิทธิภาพด้านการเงินและบัญชีเพื่อเป็นแนวทางในการสร้างแบบสอบถาม 2. สร้างแบบสอบถามที่ครอบคลุมเนื้อหา และเรื่องราวที่ต้องการศึกษา 3. นำแบบสอบถามที่ผู้วิจัยสร้างขึ้น ให้อาจารย์ที่ปรึกษาตรวจสอบและนำเสนอเพิ่มเติม แก้ไขข้อผิดพลาดและปรับปรุงให้มีการกระชับและเข้าใจง่ายมุ่งหมายกับการวิจัย ของความเสี่ยงที่ส่งผลต่อประสิทธิภาพด้านการเงินของลูกค้าที่มาใช้บริการธนาคารกรุงไทยสาขาขุนทะเลมากยิ่งขึ้น การเก็บรวบรวมข้อมูล ข้อ 1 ข้อมูลปฐมภูมิในการเก็บรวบรวมข้อมูลนี้เป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลโดยจำแนกแบบสอบถามให้กลุ่มตัวอย่างได้แก่ประชาชนที่มาใช้บริการธนาคารกรุงไทยสาขาขุนทะเลจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีจำนวน 20 ตัวอย่างได้ดังนี้ ข้อ 2 ข้อมูลทุติยภูมิเป็นข้อมูลที่ได้จากการศึกษาค้นคว้าเก็บรวบรวมข้อมูลและเอกสารที่เกี่ยวข้องต่างๆรวมไปถึงการศึกษาค้นคว้าข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตที่มีความเกี่ยวข้องเพื่อนำไปใช้ในการกำหนดกรอบแนวคิดและส่วนประกอบในเนื้อหาเพื่อนำไปใช้วิเคราะห์ข้อมูลในการเขียนผลงานของการวิจัย บทที่ 4 ผลการวิเคราะห์ข้อมูล ข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับผู้ตอบแบบสอบถาม ผู้วิจัยได้นำข้อมูลจากแบบสอบถามของกลุ่มตัวอย่างจำนวน 20 คนพบว่ามีเพศชาย 9 คนคิดเป็นร้อยละ 45% มีเพศหญิง 11 คนคิดเป็นร้อยละ 55% ข้อมูลเกี่ยวกับความรู้ความเข้าใจของลูกค้าที่มาใช้บริการธนาคารกรุงไทยสาขาขุนทะเลจังหวัดสุราษฎร์ธานีแบ่งออกเป็น 4 ด้านดังนี้ 1. ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับด้านธุรกรรมทางการเงินและบัญชีรายรับรายจ่ายระดับความพึงพอใจที่มีต่อการวิจัยด้านธุรกรรมทางการเงินและบัญชีรายรับรายจ่ายอยู่ในระดับค่าเฉลี่ย 3.85 2. ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับด้านข้อมูลรายรับรายจ่ายระดับความพึงพอใจที่มีต่อด้านงานวิจัยข้อมูลรายรับรายจ่ายอยู่ในระดับมากค่าเฉลี่ย 3.89 3. ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับด้านจัดการจัดเก็บรายได้ระดับความพึงพอใจที่มีการวิจัยด้านจัดเก็บรายได้อยู่ในระดับมากค่าเฉลี่ย 4.38 4. ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับด้านการเงินและบัญชีของลูกค้าที่มาใช้บริการธนาคารกรุงไทยสาขาขุนทะเลจังหวัดสุราษฎร์ธานี ระดับความพึงพอใจที่มีต่อด้านการวิจัยด้านการเงินและบัญชีของลูกค้าที่มาใช้บริการธนาคารกรุงไทยสาขาขุนทะเล จังหวัดสุราษฎร์ธานีอยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ย 4.34 ปัญหาและข้อเสนอแนะ 1. ด้านรายรับรายจ่าย 2. ควรจัดทำบัญชีการเงินและรายรับรายจ่ายแบบนี้ตลอดไป 3. ปรับปรุงแก้ไขการให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น 4. ควรเสริมทักษะและแนะนำบุคคลอื่นๆให้มีความรู้มากยิ่งขึ้น ปัญหาและข้อเสนอแนะความเสี่ยงด้านการเงินและบัญชี สรุปได้ว่าดังนี้ ด้านรายรับรายจ่าย ควรจัดทำเป็นบัญชีการเงินรายรับรายจ่ายแบบนี้ตลอดไป ปรับปรุงแก้ไขให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ควรเสริมทักษะและแนะนำบุคคลอื่นๆให้มีความรู้มากยิ่งขึ้นเป็นต้น บทที่ 5 สรุปผล อภิปรายผล และข้อเสนอแนะ การเก็บรวบรวมข้อมูลงานวิจัยในครั้งนี้ขอบเขตด้านการศึกษาคือ กลุ่มตัวอย่างของลูกค้าที่มาใช้บริการธนาคารกรุงไทยสาขาขุนทะเล จังหวัดสุราษฎร์ธานีเท่านั้น ทำให้บทวิจัยครั้งนี้เหมาะในการนำไปใช้อ้างอิงในพื้นที่โซนสาขาใกล้เคียงและจังหวัดอื่น
ความรู้ความเข้าใจของข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับผู้ตอบแบบสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับความรู้ความเข้าใจและปัญหาข้อเสนอแนะของลูกค้าที่มาใช้บริการธนาคารกรุงไทยสาขาขุนทะเล จังหวัดสุราษฎร์ธานี ความเข้าใจเกี่ยวกับด้านธุรการด้านข้อมูลรายรับรายจ่ายด้านการจัดเก็บรายได้ การเงินและการบัญชีเพื่อแสดงความต้องการที่จะพัฒนาประสิทธิภาพของแต่ละบุคคลสอดคล้องกับเหตุผลที่ต้องการ อันเนื่องมาจากการทุจริตที่เกิดขึ้นโดยผิดพฤติกรรมของผู้บริหารระดับสูง ปัญหาเสียนี้ทำให้สถาบันการเงินหลายแห่งถูกปิดกิจการ ส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนในต่างประเทศ รัฐบาลไทยสมัยนี้จึงได้ระบุไว้ในหนังสือจำนงกองทุนระหว่างประเทศ
ข้อเสนอแนะ จากการศึกษาการทำวิจัยผู้วิจัยมีข้อเสนอแนะต่างๆ ดังนี้ 1. ปัญหาและข้อเสนอแนะของความเสี่ยงด้านการเงินและบัญชี สรุปได้ว่ารายรับรายจ่ายควรจัดทำเป็นบัญชีรายรับรายจ่ายแบบนี้ตลอดไป ปรับปรุงแก้ไขให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ควรเสริมทักษะและแนะนำบุคคลอื่นๆให้มีความรู้มากยิ่งขึ้นต่อไป